สำหรับใครนะครับที่กำลังรอนางสวหะและก็มนต์สวรรค์ใบแดงๆนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็ไปกดติดตามที่เพจบอนสีณบ้านสวนไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพากันในคลิปนี้เลย สำหรับบอนสีนางสวาหะนะครับ แล้วก็บอนสีมนต์สวรรค์นะครับ ถือว่ากระแสแรงมากๆนะครับ แล้วก็ที่สวนของเรานะครับ ก็ได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับ จนมีคนบอกว่าอยากจะได้ชิ้นผ่า เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อยากจะได้ต้นเล็กๆไปปลูกนะครับ ดังนั้นแล้วเราก็จัดไปครับ ถ้าจำกันได้นะครับ เราก็เคยผ่ามนต์สวรรค์ต้นใหญ่ๆไปแล้วนะครับ อันนั้นก็เป็นการผ่าครั้งแรกของเรา แล้วก็หัวนั้นใหญ่มาก แต่ว่าต้นนี้ก็ไม่ได้หัวใหญ่นะครับ หัวเล็กนะครับ
อืม
แต่เราก็จะผ่านะครับ
มีเขี้ยว
สำหรับบอนสีนางสวาหะนะครับ ก็หัวประมาณนึงนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ประมาณนิ้ว <laughs> นิ้วหัวแม่มือนะครับ คือเราจะใช้น้ำนะครับ ฉีดดินแล้วก็ค่อยๆให้ดินเขาสลายออกไปนะครับ คือไม่ให้เกาะกันแน่นแล้วค่อยเอาต้นขึ้นนะครับ
ลึกมาก
สำหรับตอนนี้นะครับ ต้นอ่อนของเรามันก็
นี่ใหญ่มาก
พวกชิ้นผ่าเก่าๆที่เราผ่าไปนะครับ ก็ มีใบแล้วแหละ เริ่มโตแล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถส่งได้นะครับ เพราะว่าเขายังไม่แข็งแรงมากนะฮะ แต่ก็มีบางส่วนที่เราทยอย ทยอยแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ
หัวมัน
พี่น้องชาวบอนสีนะครับได้
ขี้วัว
เอาไปเลี้ยงดูนะครับ สวยๆนะครับ สำหรับมนต์สวรรค์ต้นก่อนนั้นก็สวยมากเลยนะครับ ที่เราลงไปในเพจนะฮะ
เขี้ยวเยอะอยู่นะเนี่ย อืม
และนอกจากสองต้นนั้นแล้วนะครับ นอกจากนางสวาหะกับมนต์สวรรค์นะครับ ก็ยังมีบอนสีอื่นๆนะครับ ที่เราจะผ่ากันในวันนี้นะครับ สำคัญเลยนะครับ สวยมากๆนะฮะ มี พรหมพิมานนะครับ พรหมพิมานต้นนี้ก็เป็นบอนสีต้นแรกๆที่เราซื้อมาเลี้ยงนะครับ ก็ได้เวลาผ่าหัวของเขาแล้วนะฮะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะทำการผ่าหัวนะครับ ให้ทุกคนถ่ายรูปนะครับ ต้นไม้ตอนที่เขาเป็นฟอร์มสวยๆอย่างนี้นะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ เป็น เป็นแฟ้มประวัติเขาว่างั้นเถอะนะครับ เพื่อที่จะได้เอามาเปรียบเทียบเวลาเราจะขายต้นเล็กนะครับ ก็ให้เขาดูว่าต้นใหญ่เป็นอย่างนี้ ส่วนที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็คือหัวของนางไหมนะครับ ทุกคน หัวของนางไหมเขี้ยวใหญ่มาก คือนางไหมนะครับ เขาทิ้งใบไปนะฮะ ก็เลยเหลือแต่เขี้ยวอยู่บนจอมนะฮะ สำหรับผมเองนะครับก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่หลงรักบอนสีนางสวหะมากๆนะครับ ตัวเนี้ยเห็นไหมใบของเขานะครับจะบางจนแบบโปร่งแสงไปเลยนะครับจริงๆอ่ะเขาจะออกเป็นแบบขาวๆชมพูชมพูหน่อยนะครับเป็นดูดูแล้วเป็นไม้ที่แบบบอบบางมากแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ นางสวหะเนี่ยโดนแดดมากไม่ได้นะฮะเพราะใบเขาบางอันนี้ก็เป็นมนต์สวรรค์ที่เราล้างดินออกเรียบร้อยแล้วนะครับ สีของใบต้นนี้สวยมากๆนะครับเป็นสีแดงเลยนะ สวยมากนะครับ มา สำหรับตะกร้านี้นะครับก็จะเป็นบอนสีที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมารวมๆกันนะฮะจะได้ผ่าทีเดียวเลยนะครับล้างทีเดียวผ่าทีเดียวนะครับเพราะว่ามันปริมาณเยอะนะครับแล้วก็จะได้ง่ายต่อการจัดการนะครับในขั้นตอนต่อไปนะฮะแล้วก็ผมก็จะเรียงแก้วเห็นไหมฮะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็จะเขียนชื่อของแต่ละต้นไว้นะครับแล้วก็เป็นน้ำปูนนะฮะไว้แช่ของเอ่อหัวเขาเวลาที่เราหั่นเสร็จแล้วอันนี้คือ คือเทคนิคนะครับแล้วก็เป็นขั้นตอนการผ่าหัวบอนสีอย่างเป็นระบบนะผมคิดว่าน่าจะเป็นระบบนะครับในการที่จะ ผ่าบอนสีในปริมาณเยอะๆนะครับเพื่อที่จะไม่ได้หลงนะครับ เราก็พยายามทำการจัดการให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าบางสีบอนสีบางต้นมีชื่อบางต้นไม่มีชื่อต้นที่ไม่มีชื่อเราก็อาจจะต้องใช้รหัสนะครับในการจดจำของจดจำเขานะฮะว่าต้นแม่รหัสตรงนี้แล้วก็ชิ้นบอนสีที่หั่นก็รหัสเดียวกันอย่างนี้นะครับ
มันเขียวนี้ยัง เริ่มเหลืองแล้ว
สำหรับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ต้นแรกๆของสวนเลยนะครับราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับคือได้ ได้ทำคลิปไปแล้วนะฮะตั้งแต่แรกๆที่เราเข้ามาในวงการบอนสีนะครับหัวเท่าไข่ไก่เลยนะครับหัวใหญ่มากนะครับ จริงๆอ่ะใบใบเขาใหญ่กว่านี้แล้วก็สวยกว่านี้นะเพียงแต่ว่าเมื่อประมาณเดือนสองเดือนก่อนนะครับเขามีดอกนะฮะ บอนสีเวลามีดอกเขาจะใบเล็กลงนะครับแล้วก็เราก็ผสมดอกตอนนั้นเราผสมไม่เป็นมันก็ไม่ติดนะครับก็เลย
โอ้
เสียดายนะฮะแต่ว่าตอนนี้เขาก็
ครับ
ใบเล็กลงนะครับแต่เราก็ต้องหั่นแล้วแหละนะครับ แต่ว่าพอหั่นได้ประมาณสามต้นนะครับเราก็ติดธุระนะฮะต้องไปส่งหลานที่ในเมืองนะครับเราก็กลับมาตอนมืดๆนะครับก็จะได้ทำการหั่นต่อนะครับเหลืออยู่หลายต้นเลยนะฮะที่ยังไม่ได้หั่นนะครับ คลิปตอนกลางคืนก็อาจจะไม่ค่อยอ่าเคลียร์เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ พอผ่าเสร็จทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทยอยปลูกลงดินเหมือนเดิมนะครับต้นที่เป็นจอมนะฮะก็ยังต้องปลูกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใจไม่รักนี่ทำไม่ได้จริงๆนะฮะเนี่ยประมาณ สี่ห้า ทุ่มแล้วนะครับเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะฮะแต่จริงๆแล้วงานในวันนี้นะครับจบไปประมาณเที่ยงคืนได้นะครับกว่าจะทำนู่นทำนี่เสร็จนะฮะ เพราะว่าต้นไม้เราได้ถอดรากมาแล้วไงแล้วเราก็เตรียมไว้แต่พอมาตอนเย็นแล้วก็ติดธุระไปส่งหลานที่ในเมืองก็ หลายชั่วโมงอยู่นะฮะ สองสาม ชั่วโมงถึงจะได้กลับมาแล้วก็มาผ่าหัวต่อแล้วก็มาปลูกอย่างที่ทุกคนเห็นนี้นะครับ การทำสวนบอนสีก็ไม่ได้สบายนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับดึกดื่นเราก็ต้องทำนะฮะก็ต้องปลูกเพราะว่าต้นไม้เขาก็รอไม่ได้เนาะเวลาเราหั่น หั่นหัวเขาแล้วเราก็ต้องรีบปลูกลงดินนะครับแล้วก็เอากลับเข้าโรงเรือนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถเข็นที่เราเอากลับเข้าโรงเรือนนะครับก็ผ่านพ้นคืนนี้ไปแต่ว่าหัวนั้นยังไม่ได้ลงทรายเลยนะครับวันต่อมาเราก็จะเริ่มเป็นการปลูกหัวแล้วนะฮะ สำหรับหัวนะครับเราก็ใช้ทรายนะครับก็เป็นทรายก่อสร้างนะแล้วก็ล้างน้ำนะครับเอาแบบ เอาน้ำแบบสีส้มๆของเขาออกไปก่อนนะฮะสีส้มๆสีคล้ายๆกับชาเย็นนะฮะก็คือล้างให้ให้ออกแล้วก็ให้เหลือให้เหลือน้ำใสๆเลยนะครับ
ปล่อยให้มันท่วมไปเลยเพราะมันน้ำมันยังออก
คือเพราะว่าในทรายเองก็ยังมีดินมีสิ่งปฏิกูลต่างๆที่อยู่ในทรายนะฮะก็ต้องล้างทำความสะอาดไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวชิ้นส่วนชิ้นหัวบอนสีอาจจะเน่าได้นะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะเราลองหลายวิธีนะฮะ ทั้งเอาดินญี่ปุ่นมาเพาะหรือว่าเอาผสมกันนะครับแต่คิดว่า อย่างที่อา อาจารย์บอนสีหลายๆท่านได้ทำนั่นแหละนะครับก็คือคิดว่าใช้ทรายน่าจะดีที่สุดนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นราน้อยกว่านะครับมีเปอร์เซ็นต์การขึ้นราเนี่ยน้อยกว่านะฮะทำให้เราเนี่ยได้ผลผลิตจากการที่เราหั่นชิ้นหัวแล้วก็มีโอกาสรอดสูงกว่าว่างั้นเถอะนะครับ และในโอกาสนี้เราก็ได้แยกต้นเล็กๆนะครับเอามาลงพอตนะครับเรียกว่าลงพอตหรือแยกแยกพอตนะฮะแยกไปใส่กระถางเล็กๆที่พร้อมที่จะจำหน่ายในอนาคตนะครับ พอแยกเสร็จแล้วเราก็เอามาไว้ในโรงเรือนเช่นเดิมนะครับทุกคน โรงเรือนก็จะอบทำให้บอนสี ตั้งแต่ต้นเล็กต้นโตนะครับก็โตขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนะครับ เราไปดูสภาพต้นแม่นะครับ ที่เราผ่าไปนะครับ ก็ ไม่ถึงกับว่าเหี่ยวนะครับ ทุกคนแต่อาจจะมีก้มๆบ้างนะครับนางสวาหะเนี่ยก้มกว่าเพื่อนเลย เพราะว่าเขา ค่อนข้างที่จะเปราะบางกว่าต้นอื่นๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ทั้งพรหมพิมานแล้วก็ลูกไม้ก็ยังสดชื่นนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ เป็นวิดีโอที่ยาวมากๆนะครับ แล้วก็ คิดว่าถ้าใครดูละเอียดก็คงจะได้เทคนิคดีๆนะครับ ต่างๆที่เราทำนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะฮะ รูปวงกลมโปรไฟล์กลมๆตรงนี้นะครับ หรือว่าจะดูคลิปต่อไปก็มุมบนซ้ายขวาได้เลยนะครับ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ